โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง เครือข่ายสถานศึกษาอันดามันเจริญวิทย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอุมารัตน์ เกลี้ยงเมือง คำขวัญของโรงเรียนคือ การเรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ภูมิทัศน์สะอาด มารยาทงาม นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ หนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ ตามแบบทขลโรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต จึงน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โดยการจัดทำโครงการเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้คิดทำนวัตกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ ตามแบบทขลขึ้น ท คือทักษะอาชีพ ข คือการขับเคลื่อนการดำเนินงาน และล คือการลงมือปฏิบัติ หนึ่ง ทักษะอาชีพ การปลูกผักปลอดสารพิษ ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ปลูกผักสวนครัว และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก ปลูกผักปลอดสารพิษ โดยนักเรียนลงมือปฏิบัติจริงตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมดิน การดูแลผลผลิต และการจัดจำหน่าย สอง ทักษะอาชีพ การเลี้ยงปลาในกระชัง ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยนักเรียนลงมือปฏิบัติเรียนรู้การให้อาหารปลา การนำเศษผักมาให้ปลากินแทนอาหารเม็ด สาม ทักษะอาชีพการปลูกมะพร้าวน้ำหอม ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยครูจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ลงมือปฏิบัติการปลูกมะพร้าวน้ำหอม การดูแล การนำผลผลิตของมะพร้าวทุกส่วนมาใช้ประโยชน์เช่น การทำน้ำมะพร้าว การทำวุ้นมะพร้าว การทำไม้กวาดก้านมะพร้าว สี่ ทักษะอาชีพการเพาะเห็ดนางฟ้า ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยครูจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ลงมือปฏิบัติฝึกทักษะอาชีพการเพาะเห็ดนางฟ้า โดยให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการเพาะ การดูแล การเก็บผลผลิต และการเรียนรู้ในการนำเห็ดนางฟ้าไปแปรรูป ห้า ทักษะอาชีพการเพาะถั่วงอก ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยครูจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ลงมือปฏิบัติฝึกทักษะอาชีพการเพาะถั่วงอก ให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการเพาะถั่วงอกด้วยเครื่องเพาะถั่วงอกที่หลากหลาย และพัฒนานวัตกรรมเครื่องเพาะถั่วงอกที่นำมาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตที่คุ้มค่า โดยคำนึงถึงการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ประหยัดงบประมาณ ประหยัดเวลา และปลอดสารพิษ หก ทักษะอาชีพการทำน้ำสมุนไพร ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยครูจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ลงมือปฏิบัติการฝึกทักษะอาชีพการทำน้ำสมุนไพร เด็กได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำสมุนไพรที่หลากหลาย เช่น น้ำมะพร้าว น้ำอัญชันมะนาว น้ำใบเตย น้ำตะไคร้ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวย โดยทำหมุนเวียนกันไปเป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพที่นักเรียนทำได้ง่าย รายได้ดี เจ็ด ทักษะอาชีพการร้อยลูกปัด ขับเคลื่อนการดำเนินงานจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ลงมือปฏิบัติการฝึกทักษะอาชีพ การร้อยลูกปัด นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการร้อยลูกปัด การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น การทำพวงกุญแจแบบต่างๆ สายคล้องแมส เป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพที่นักเรียนสามารถทำได้ แปด ทักษะอาชีพ การทำน้ำยาล้างจาน ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เดือนละหนึ่งครั้ง ลงมือปฏิบัติทำน้ำยาล้างจานตามขั้นตอน และการคิดค้นสูตรน้ำยาล้างจานที่ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น เก้า ทักษะอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ลงมือปฏิบัติการให้อาหารและการเก็บไข่เพื่อจัดจำหน่าย เป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพที่นักเรียนทำได้ง่าย จากการที่โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็กได้ดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา การส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ หนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนมีประสบการณ์และทักษะอาชีพที่หลากหลาย เรียนรู้การจัดจำหน่ายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ผลผลิตโดยวิธีการต่างๆ สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับผู้อื่นและนำไปประกอบอาชีพได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หก คน ได้รับเกียรติบัตรการเป็นวิทยากรกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกร เรื่องการเพาะถั่วงอกด้วยระบบน้ำแบบอัตโนมัติ จากสำนักงานเกษตร อำเภอย่านตาขาว กรมส่งเสริมการเกษตร ครูผู้สอนได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยคุณครูได้รับเกียรติเป็นวิทยากรให้ความรู้กับโรงเรียนต่างๆ โรงเรียนได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ระดับภูมิภาค จากคุรุสภา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุมชนและผู้ปกครองพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านทุ่งขี้เหล็ก ขอเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา การส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลกับผู้เรียนและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้